안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี 4 นาที รายการที่จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง 4 นาทีครับ ใน EP นี้นะครับจะขอพาทุกๆคนมารู้จักกับ 5 พระราชวังใหญ่ในกรุงโซลนะครับผมที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสมัยราชวงศ์โชซอนเลยนะครับผมและก็ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยพระราชวังทั้ง 5 นี้นะครับกระจายตัวอยู่บริเวณรอบๆกรุงโซลนะครับผมสามารถเดินทางไปเยี่ยมชมได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับ พระราชวังแรกนะครับผมคือพระราชวังคยองบกนะครับถือได้ว่าเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในบรรดา 5 พระราชวังนี้นะครับและก็ยังเป็นพระราชวังหลักของราชวงศ์โชซอนด้วยนะครับสร้างขึ้นมาปีคศ 1394 ในสมัยพระเจ้าแทโจนะครับใช้เป็นที่ประทับว่าราชการของกษัตริย์และก็เหล่าเชื้อพระวงศ์ของเกาหลีนะครับมีชื่อเรียกชื่อหนึ่งว่าพระราชวังทางเหนือนะครับผมเนื่องจากว่าตั้งอยู่เหนือสุดเมื่อเทียบกับพระราชวังอื่นๆนั่นเองครับโดยพระราชวังคยองบกนี้นะครับผมมีพื้นที่กว่า 5.4 ล้านตารางฟุตนะครับในช่วงแรกของการก่อสร้างนี้มีอาคารมากถึง 200 อาคารครับต่อมาในปีคศ 1592 นะครับกองทัพญี่ปุ่นได้เข้ามารุกรานเกาหลีนะครับได้มีการเผาทำลายตำหนักต่างๆเป็นจำนวนมากครับและก็ทำให้ปัจจุบันเนี่ยมีตำหนักเหลืออยู่เพียง 10 ตำหนักเท่านั้นครับพระราชวังที่2นะครับผมก็คือพระราชวังชางด็อกนะครับซึ่งสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าแทจงนะครับกษัตริย์ลำดับที่ 3 แห่งราชวงศ์โชซอนนั่นเองในช่วงปีคศ 1405 นะครับผม มีชื่อเรียกชื่อหนึ่งว่าพระราชวังตะวันออกนะครับ นอกจากนี้พระราชวังชางด็อกนะครับผมยังถูกใช้เป็นที่ประทับของกษัตริย์ที่ว่าราชการและเป็นที่ทำงานของเหล่าขุนนางพระราชวังชางด็อกนี้นะครับผมได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยนะครับผมในด้านของสิ่งก่อสร้างที่คงไว้ซึ่งหลักฐานทางวัฒนธรรมนั่นเองพระราชวังต่อไปคือพระราชวังชางคยองนะครับผมสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าเซจงมหาราชนะครับกษัตริย์ลำดับที่ 4 แห่งราชวงศ์โชซอนนั่นเองนะครับโดยต่อมานะครับในปีคศ 1483 นะครับสมัยพระเจ้าซองจงนะครับผมได้มีการบูรณะซ่อมแซมรวมถึงขยายอาณาเขตของพระราชวังนี้ออกไปนะครับต่อมาในช่วงยุคล่าอาณานิคมของญี่ปุ่นนะครับผมได้มีการสร้างสวนสัตว์สวนสาธารณะรวมถึงพิพิธภัณฑ์ไว้ที่นี่นะครับจนกระทั่งปีคศ 1983 ได้มีการย้ายสวนสัตว์และสวนสาธารณะออกไปคงเหลือไว้เพียงแต่พิพิธภัณฑ์เท่านั้นครับพระราชวังที่ 4 นะครับผมก็คือพระราชวังด็อกซูนะครับผมซึ่งพระราชวังด็อกซูนี้แต่เดิมเป็นที่ประทับขององค์ชายวอนซานนะครับเป็นพระเชษฐาของพระเจ้าซองจงนั่นเองนะครับโดยพระเจ้าซอนโจกษัตริย์ลำดับที่ 14 แห่งราชวงศ์โชซอนนะครับผมถือเป็นกษัตริย์พระองค์แรกที่ได้ประทับอยู่ที่พระราชวังแห่งนี้ครับโดยพระราชวังด็อกซูนะครับผมมีความพิเศษตรงที่มีสวนและน้ำพุในสไตล์แบบตะวันตกผสมอยู่ด้วยครับ อาคารบางแห่งก็มีการสร้างขึ้นด้วยหินนะครับผมเป็นการจำลองโครงสร้างในรูปแบบของตะวันตกเช่นกันครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมพระราชวังด็อกซูได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์มีสวนป่าและมีพระบรมรูปของพระเจ้าเซจงมหาราชตั้งอยู่ที่นั่นครับพระราชวังสุดท้ายคือพระราชวังคยองฮีนะครับผมเป็นหนึ่งใน5พระราชวังที่สำคัญของราชวงศ์โชซอนนะครับผมสร้างขึ้นในช่วงราชวงศ์โชซอนตอนปลายแล้วนะครับโดยพระราชวังคยองฮีเนี่ยใช้เป็นที่ประทับของพระเจ้าอินโจจนมาถึงพระเจ้าชอนจงนะครับผมถือได้ว่าเป็นพระราชวังแห่งที่2ของกษัตริย์เกาหลีนะครับมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระราชวังตะวันตกนั่นเองครับแต่เดิมพระราชวังคยองฮีนี้มีขนาดใหญ่มากนะครับผมและก็ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 19 นะครับสมัยพระเจ้าซุนโจนะครับผมญี่ปุ่นได้เข้ามาทำการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างต่างๆในพระราชวังนะครับผมเป็นจำนวนมากทำให้ในปีคศ 1990 ครับรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ทำการฟื้นฟูพระราชวังคยองฮีนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับผมแต่ว่าเนื่องจากการเติบโตของบ้านเรือนต่างๆนะครับผมทำให้การฟื้นฟูเนี่ยสามารถทำได้เพียงแค่ประมาณ 33% เท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือ 5 พระราชวังที่สำคัญของเกาหลีนะครับในสมัยราชวงศ์โชซอนนะครับผมถ้าใครได้มีโอกาสเดินทางไปที่โซลนะครับผมก็ขอแนะนำให้ลองไปเยี่ยมชม
และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี 4 นาที EP นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel รวมถึงพอดแคสต์อีกหลากหลายช่องทางครับ